สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะมาลองฝึกทำโจทย์ฟิสิกส์กันโดยโจทย์นี้นะคะเป็นโจทย์ โอเน็ต เนาะของปี ห้าสิบ นะคะ ซึ่งโจทย์ข้อนี้นะคะจะเป็นเรื่องของการเคลื่อนที่ในหนึ่งมิติ เนาะก็จะพูดถึงเรื่องระยะทาง เวลาแล้วก็อัตราเร็วนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราลองดูโจทย์ข้อนี้โจทย์เขาถามว่าเด็กคนหนึ่งเดินทางไปทางทิศเหนือได้ระยะทางสามร้อยเมตรอ่ะเป็นระยะทางที่หนึ่ง จากนั้นเดินไป ทางทิศตะวันออกได้ระยะทางอีกสี่ร้อยเมตรเป็นระยะทางที่สอง ใช้เวลาเดินทั้งหมด นะคะอ่ะที่ เขาถามว่าเด็กคนนี้เดินทางด้วยอัตราเร็วเท่าใด อัตราเร็วนะคะ ตัวนี้ เนาะ มันจะเป็นสูตรนี้เลย อ่ะ v เท่ากับ s ส่วน t โดยอัตราเร็วนะคะมีความแตกต่างกับ ความเร็วอยู่นิดนึงเนาะอ่ะความเร็ว ความเร็วสูตรเหมือนกันเลยค่ะสูตรเหมือนกันเลย เนาะแต่จะแตกต่างตรงที่ ตัวนี้ s ของเราตัวนี้ก็คือการ กระจัด นะคะ การกระจัดส่วน s ของอัตราเร็วตัวนี้คือระยะทาง ซึ่งระยะทางก็คือระยะที่เราใช้ทั้งหมดเนาะแปลว่า โจทย์ข้อนี้เราต้องเอาระยะทางสองช่วงก็คือ s ที่หนึ่งกับ s ที่สองมาบวกกันแล้วหารด้วยเวลาที่ใช้ทั้งหมดนะคะอ่ะลองดูเนาะ ข้อนี้หาอัตราเร็วเฉลี่ยจาก v เท่ากับ s ส่วนด้วย t โดย s ของเราก็จะเป็น s หนึ่งบวก s สอง ส่วนด้วย t นะคะซึ่งก็คือ สามร้อยบวกสี่ร้อยหารด้วย ห้าร้อยอ่ะก็จะได้เป็น เจ็ดร้อย หารห้าร้อยค่ะอ่ะตัดกันเลยนะคะข้อนี้ได้เท่ากับ ติ๊กตอกติ๊กตอกได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ข้อนี้ได้เท่ากับ หนึ่งจุดสี่ เมตรต่อวินาที เป็นไงกันบ้างคะโจทย์ข้อนี้เห็นไหมคะไม่ยากเกินไปเลยนะคะ ฟิสิกส์ง่ายนิดเดียวเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่สนใจ หรือว่ามีข้อไหนที่อยากให้พี่ลองทำให้ดูก็ส่งมามาใต้คลิปกันได้เลยเนาะส่งโจทย์เข้ามาได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากค่ะ